วันนี้นะคะเราจะพามาคุยในเรื่องที่สำคัญมากเกี่ยวกับอนาคตของพวกเราค่ะ นั่นก็คืออีก 5 ปีข้างหน้านะคะ หรือว่าในปี 2030 จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอุตสาหกรรมครั้งใหญ่เลยค่ะ อุตสาหกรรมไหนที่เติบโตและเกิดขึ้นใหม่บ้าง แล้วแรงงานผู้ประกอบการจะต้องรับมือยังไงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มาหาคำตอบกันใน Job Talk News ค่ะ เรามาดูกันถึงอุตสาหกรรมหลักนะคะ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยกันบ้างค่ะ 1 เลยนะคะ ยานยนต์และชิ้นส่วนค่ะ ไทยเราเป็นศูนย์กลางในการผลิตและส่งออกยานยนต์สำคัญนะคะ ของภูมิภาคอาเซียนค่ะ คิดเป็น 10% ของ GDP และมีการส่งออกรถยนต์ไปหลายประเทศทั่วโลกค่ะ แล้วทำไมถึงสำคัญนะคะ เพราะไทยเรามี supply chain ที่ครอบคลุมค่ะ ทั้งในเรื่องของการผลิตและการประกอบรถยนต์ค่ะ จึงทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำทั่วโลกนะคะ เลือกที่จะตั้งโรงงานในไทยค่ะ 2 นะคะ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไทยเรานะคะมีการส่งออกเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงสินค้าไฮเทคนะคะ เพราะว่าไทยเรามีฐานการผลิตขนาดใหญ่ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์และชิ้นส่วนมือถือค่ะ 3 ค่ะ เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมอาหาร สัดส่วนต่อ GDP นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 8-10% แต่การจ้างงานเกือบ 30% ของแรงงานทั้งหมดค่ะ แต่สัดส่วนต่อ GDP นะคะ ถึงจะลดลง แต่ในภาคของการเกษตรยังคงมีบทบาทสำคัญค่ะ ในด้านของการส่งออกไม่ว่าจะเป็นข้าวไก่กุ้งปลาทูน่ารวมไปถึงผลไม้กระป๋องค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะล้วนเป็นแหล่งรายได้สำคัญค่ะ 4 นะคะ การท่องเที่ยวและการบริการรายได้ส่วนใหญ่นะคะ มาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจค่ะ โดยเฉพาะหลังฟื้นตัวจากโควิด -19 และไทยเองนะคะ เราเป็นประเทศอันดับต้นๆ ในด้านของการท่องเที่ยวที่ติดท็อป 10 ค่ะ และในกลุ่มของบริการนะคะ ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารหรือธุรกิจ wellness ค่ะ 5 นะคะ ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ค่ะ การผลิตและส่งออกพลาสติกนะคะ เคมีภัณฑ์รวมไปถึงปิโตรเคมี เป็นหนึ่งในเสาหลักทางอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ของไทยค่ะ แนวโน้มของอุตสาหกรรมใหม่หรือว่าอุตสาหกรรมที่เติบโตแรงนะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกภายใน 5 ปีข้างหน้า จะมีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ 1 นะคะ อุตสาหกรรมเทคโนโลยี AI และระบบอัตโนมัติค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของ AI Cloud Big Data หรือว่า Cyber Security นะคะ เหตุผลที่อุตสาหกรรมนี้เติบโตนะคะ ถ้าเราพูดในถึงแง่ภาคธุรกิจ จุดประสงค์คือความต้องการลดต้นทุนแรงงานค่ะ และระบบอัตโนมัติก็สามารถเข้ามาทำงานแทนแรงงานคนได้ตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญนะคะยังช่วยลดข้อผิดพลาดในงานด้วยค่ะ อีกทั้งในภาครัฐและองค์กรทั่วโลกนะคะ เริ่มลงทุนในเรื่องของ AI ทางด้านของการแพทย์พลังงาน การศึกษารวมไปถึงการเกษตรมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในงานได้เป็นอย่างดีค่ะ 2 นะคะ อุตสาหกรรมพลังงานสะอาดหรือว่า Green Energy เหตุผลที่อุตสาหกรรมนี้เติบโตนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านสู่ Net Zero นะคะ ประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าองค์กรข้ามชาตินะคะ ที่เขากำหนดเป้าหมาย การลดคาร์บอนภายในปี 2050 ค่ะ จึงทำให้การลงทุนในเรื่องของโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์รวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะ มีแนวโน้มที่จะขยายตัวต่อเนื่องอย่างรวดเร็วค่ะ และคาดการณ์ว่าธุรกิจพลังงานสะอาดนะคะ จะสร้างงานกว่า 30 ล้านตำแหน่งทั่วโลกภายในปี 2030 ค่ะ 3 นะคะ อุตสาหกรรมสุขภาพแบบองค์รวม Wellness และรวมไปถึง Longevity ค่ะ จากที่คุณท็อปนะคะ จิรายุทธ CEO ของทาง Bitkub นะคะ เคยให้สัมภาษณ์กับ JOBBKK ถึงหัวข้ออุตสาหกรรมที่เติบโตในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ Longevity นะคะกำลังเข้ามาเพราะว่าคนแก่กันทั้งโลกแล้ว บวกกับคนรุ่นใหม่นะคะ หันมาโฟกัสในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้น หลังจากนี้นะคะ คนก็จะเริ่มหันมาเฟกในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นค่ะ จึงทำให้อุตสาหกรรมนี้นะคะ จะเติบโตอย่างมหาศาลในยุคอนาคตค่ะ 4 อุตสาหกรรมเทคโนโลยีการเงิน เหตุผลที่อุตสาหกรรมนี้เติบโตนะคะ เพราะว่าด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะ การหันมาใช้ mobile banking หรือว่า e-wallet นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะทำให้ตลาดบริการทางการเงินแบบดิจิตอลนะคะ ขยายตัวอย่างรวดเร็วค่ะ บวกกับบริการทางการเงินดิจิตอลนะคะ อย่างเช่นบล็อกเชนหรือว่าฟินเทคจะเติบโตแรงแบบก้าวกระโดดค่ะ 5 อุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซค่ะ ตลาดนี้เรียกได้ว่ามีการขยายตัวอย่างสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าการแข่งขันก็สูงขึ้นทุกๆ ปีค่ะ แพลตฟอร์มอย่างเช่น Lazada Shopee หรือรวมไปถึง TikTok Shop นะคะ จะมีการแข่งขันในด้านของประสบการณ์ผู้ใช้งาน คอนเทนต์รวมไปถึงฟีเจอร์การไลฟ์สดค่ะ จะเปลี่ยนจากการขายอย่างเดียวนะคะ เป็นแพลตฟอร์มแบบ Ecosystem ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น TikTok นะคะ ที่จะมีโซเชียลอีคอมเมิร์ซรวมไปถึง Payment นะคะ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอุตสาหกรรมที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV นะคะ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ขนส่งทางอากาศ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีอาหาร อุตสาหกรรมการศึกษาออนไลน์ และอุตสาหกรรมคอนเทนต์และเกมค่ะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าส่วนใหญ่จะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี AI พลังงานสิ่งแวดล้อมและรวมไปถึงความยั่งยืนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ในอีก 5 ปีข้างหน้าอุตสาหกรรมไทยนะคะ จะเน้นขับเคลื่อนในเรื่องของดิจิตอล AI EV พลังงานสะอาด การแพทย์โลจิสติก และอีคอมเมิร์ซมากขึ้นค่ะ อุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะ จะเป็นแหล่งสร้างงานใหม่และเพิ่มโอกาสในการลงทุน และที่สำคัญยังเพิ่มมูลค่าให้เศรษฐกิจไทยนะคะ รองรับกับการเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่อีกด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังหางานหรืออยากเปลี่ยนงานนะคะ JOBBKK มีตำแหน่งงานมากกว่า 45,000 ตำแหน่งเลยค่ะ สามารถเข้ามาสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ